What's up คุณกำลังอยู่กับครัวอันธพาลและคุณยายกายสิทธิ์ครับผม วันนี้ฟักก้ามีโครงการดีๆของลุงประยุทธ์ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้ฟักก้าจะมาเล่าถึงวิธีการลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่ง เพื่อรับเงินในการใช้จ่ายในร้านค้าต่างๆคนละ 3,000 บาทนะครับโครงการคนละครึ่งเป็นโครงการล่าสุดที่รัฐบาลจัดขึ้นเพื่อการกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศแบ่งเบาภาระประชาชนและฟื้นฟูเศรษฐกิจจำนวน 10 ล้านสิทธิ์นะครับ โครงการนี้นะครับรัฐจะช่วยจ่าย 50% ไม่เกิน 150 บาทต่อวันและไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนตลอดโครงการนะครับเริ่มใช้จ่ายกันได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม ปี 63 นะครับในร้านค้าที่ร่วมรายการผ่านแอปเป๋าตังนะครับคือในแต่ละวันเราสามารถใช้จ่ายได้300 บาทในร้านค้าที่ร่วมรายการรัฐออกให้ครึ่งหนึ่งคือ150 บาท เราเองออกร่วมครึ่งหนึ่ง150 บาทนะครับรวมเป็น300 บาทถ้าเพื่อนๆใช้ไม่หมดใน1วันเพื่อนๆสามารถทบไปใช้ในวันต่อไปได้นะครับ จนครบ 3,000 บาทตลอดโครงการครับเพื่อนๆสามารถลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต ที่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ตามขั้นตอนง่ายๆที่ฟักก้าจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสิ่งดีๆที่ฟักก้าจะมาเล่าให้ฟังนะครับการลงทะเบียนให้เข้าไปในเว็บไซต์ ชื่อ www คนละครึ่ง .com เข้าผ่าน Google ก็ได้ครับพิมพ์เลยครับ www. คนละครึ่งภาษาไทย .com จะพบหน้าเพจเป็นรูปหัวใจเลข50 50 มีตัวอักษรคนละครึ่งอันนี้ถูกต้องแน่นอนครับฟักก้าจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ให้เพื่อนๆกดไปนะครับ วิธีการลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะครับผู้มีคุณสมบัติที่ลงทะเบียนได้ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยที่มีบัตรประชาชน อายุ 18 ปีขึ้นไปและไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าบัตรคนจนนะครับเริ่มลงทะเบียนได้วันที่ 16 ตุลาคม ปี 63 จำนวน 10 ล้านคนนะครับและเริ่มใช้สิทธิ์เริ่มซื้อของได้วันที่ 23 ตุลาคม ปี 63 นะครับ วิธีการเข้าร่วมโครงการสำหรับประชาชนนะเพื่อนๆ พอถึงวันที่ 16 ตุลาคมปี 63 ตอนเวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป พวกเราก็เริ่มลงทะเบียนเข้าโครงการผ่าน www คนละครึ่ง .com นะครับ จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์ ปุ่มสีส้ม จากนั้นกดปุ่มสีแดงสำหรับประชาชนครับ แนะนำเตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม เพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วนถูกต้องนะครับ มือถือ 1 เบอร์ ลงทะเบียนได้ 1 สิทธิ์นะครับ หลังจากการลงทะเบียนสำเร็จแล้ว จะได้ SMS แจ้งผลการลงทะเบียนสำเร็จ ตามเบอร์มือถือที่แจ้งไว้ภายใน 3 วันครับ จากนั้นเพื่อนๆจะต้องดาวน์โหลดติดตั้ง และยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งเราจะต้องใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นตัวกลางในการใช้จ่ายเงินในโครงการนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันนี้ กดตัว i ด้านขวามือทำตามฟักก้าได้ทุกขั้นตอนเลยครับ โหลดเตรียมไว้ก่อน จะได้พร้อมครับผม เราจะได้รับสิทธิ์ในการใช้จ่าย 150 บาทต่อวัน เริ่มเวลา 6 นาฬิกาในทุกๆวัน เราสามารถรับประทานอาหารหรือซื้อสินค้าได้วันละ 300 บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้จะเติมไว้ให้ใน G-wallet นะครับ เพื่อใช้จ่ายกับร้านค้าที่ร่วมรายการ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของประชาชน และแอปพลิเคชันถุงเงินสำหรับร้านค้า ซึ่งเราต้องเติมเงินใน G-wallet เพื่อร่วมจ่ายคนละครึ่งกับโครงการ วิธีการเติมเงินใน G-wallet ฟักก้าก็เคยบอกวิธีการโดยละเอียดในคลิปเก่าๆแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ตามไปดูกันเองนะครับ กดไอมุมขวาได้เลยสำคัญคือหลังจากลงทะเบียนสำเร็จจะต้องใช้จ่ายภายใน 14 วันครับ นับตั้งแต่ 23 ตุลาคม มิเช่นนั้นจะโดนตัดสิทธิ์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับ จ่ายครึ่งเดียวแต่ความสุขมาเต็ม กับโครงการคนละครึ่งนะครับ See you again.